iGarage เป็นซอฟต์แวร์ออนไลน์สำหรับผู้ใช้งานที่เป็นอู่ซ่อมรถที่มีรถยนต์เข้าออกเป็นจำนวนมาก เพื่อให้สามารถบริหารงานซ่อมที่มีความซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามีโมดูลสำหรับจัดการงานในอู่อย่างครอบคลุม อาทิเช่น งานเสนอราคา บันทึกราคาที่ประกันอนุมัติและพิมพ์ใบเสนอราคาให้กับบริษัทประกันตามแบบฟอร์มที่กำหนด โมดูลงานซ่อม ติดตามสถานะการซ่อมของชิ้นส่วนต่างๆ สถานะของอะไหล่ที่สั่งซื้อ จัดการรูปภาพงานซ่อม และประเมินเวลางานซ่อม โดยคำนวณ Early Start Early End Late Start Late End ของขั้นตอนงานซ่อมต่างๆ เพื่อให้สามารถวางแผนการซ่อมรถส่งลูกค้าได้ทันเวลา และมีแดชบอร์ดแสดงภาพรวมงานซ่อมทั้งหมดในอู่เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการ โมดูลคลังสินค้าสำหรับควบคุมการเบิกจ่ายสินค้า โมดูลงานผสมสีพร้อมสูตรสี โมดูลการเงินเพื่อติดตามการเก็บเงินกับลูกค้าและประกัน โมดูลรายงานเพื่อแสดงข้อมูลของอู่ในมิติต่างๆ เพื่อการบริหารจัดการ iGarage มีแพ็กเกจเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น เรายินดีให้คำปรึกษาและตอบคำถามเพิ่มเติมหากท่านสนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา